ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะก็วันนี้ค่ะที่มาวันคริสต์มาสของโบสถ์เรานะคะ รู้สึกประทับใจหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่เป็นโบสถ์ของคุณพ่อสำรวยค่ะ ชอบใจดีมากเลยค่ะ ดีจริง ๆ ชื่นชมค่ะ ชื่นชมการบริหารงานที่นี่ศิษยานุศิษย์ก็เยอะนะคะ ชื่นชมค่ะ น่ารักค่ะ
น่ารักมากค่ะทั้งสถานที่ทั้งบุคลากร อบอุ่น ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ประทับใจมากๆค่ะโบสถ์คุณพ่อสำรวยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูก
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
มาด้วยกันค่ะลูก
มาด้วยกันนั่นแหละค่ะ
โอเคค่ะ
มาจากสารคามด้วยกันล่ะลูก
โอเคโอเคค่ะวันนี้มาจากไหนกันเหรอคะ
มาจากสารคามค่ะสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแต่อยู่จังหวัดมหาสารคาม
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
วันนี้ประทับใจในรายการหรือว่าอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจทุกอย่างค่ะ และก็ทุกเรื่องที่ได้มาเป็นที่ประทับใจก็คือเพื่อนของเราคนนี้ที่ท่านเป็นหลวงพ่อเนี่ย เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
แต่เกิด
ท่านบาทหลวงเนี่ยตั้งแต่อยู่อนุบาลด้วยกันค่ะ จนพอจบม.6 ต่างคนก็ต่างไปเรียนครูแล้วท่านก็ไปในสายงานของท่านประทับใจมากค่ะ ค่ะ ลืมกันไม่ลงค่ะลูก
โอเคค่ะงั้นขอคำอวยพรวันคริสต์มาสได้ไหมคะ
ให้วันคริสต์มาสหน่อยในวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนแล้วก็สมาชิกคริสต์มาสทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ มีสุขความสุขความเจริญรุ่งเรืองมากๆค่ะ
พระเจ้าคุ้มครองค่ะลูก
ได้ค่ะ
พระเจ้าคุ้มครองลูกๆทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าประทานพรให้ลูกๆหลานๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ครับคนรูปหล่อเป็นมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะที่มางานคริสต์มาสรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็ประทับใจทุกอย่างเลยครับที่เห็นนะครับที่โดยเฉพาะห้องทำงานผู้บริหารนี่สะอาดมากเลยแล้วก็ทุกห้องสะอาดหมดนะครับบรรยากาศดีดีมากเลยไปห้องไหนก็มีแต่ห้องที่ประทับใจเลยถ่ายรูปเกือบหมดทั้งทุกห้องนะครับถ่ายรูปกับท่านด้วยท่านสำรวยดร.สำรวยด้วยนะครับ ก็ดีใจมากที่เพื่อนซึ่งเรียนในชั้นเดียวกันตั้งแต่มศ.3 นะครับจบมาต่างฝ่ายต่างก็ไปทิศทางที่ตนเองชอบท่านชอบด้านนี้ก็ถือว่าท่านได้มาถึงจุดสูงสุดของชีวิตนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวยแล้วสวยอีก สุขภาพแข็งแรง อยู่กับคริสตจักรตลอดไปเจ้าค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ อันนี้สำหรับวันคริสต์มาสวันนี้นะคะ รู้สึกประทับใจหรือชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ประทับใจที่เพื่อน ที่ได้เป็นผู้นำจุดนี้ยินดีมาก แล้วก็ภูมิใจมาก ที่มาอยู่ที่นี่
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่มางานคริสต์มาสรู้สึกชอบเป็นประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ประทับใจทุกอย่างเลยดีพร้อมเลย คนเยอะไม่เห็นคนเยอะขนาดนี้เลยนะแบบกุดแบบว่าโต๊ะจีนอะเนาะ ที่ไหนก็ไม่เห็นเยอะเหมือนที่นี่เลยที่นี่เยอะมากเลยนะปลื้มใจปลื้มใจและคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างเงี้ย ก็ ขอให้คริสตจักรอะฟื้นฟูมากขึ้น แล้วก็เกิดผลมากขึ้น ทุกคน จะมีความรักโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวผ่านชีวิตเนาะ อย่างตัวเองก็ได้รับการเจิมมาอย่างเงี้ยก็ชื่นชมยินดีสันติสุข อยู่กับพี่น้องทุกคน อาเมนขอบคุณ
อาเมนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะได้พาคนใหม่มา
ค่ะจ๊ะเอ๋ค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ยี่หวาค่ะ
ชื่อหวายี่หวาเหรอ วันเนี้ยหนูได้แสดงอะไรไหมคะ
หนูได้แสดงเป็นแกะค่ะ
เป็นแกะ หนูชอบเป็นแกะไหม
ชอบค่ะ
มีคนชอบการแสดงแกะเยอะมาก
รู้ไหมเขาชอบการแสดงหนูเยอะมากเลย <laughs> แล้ววันนี้ ทำท่าแกะได้ไหมคะ หนึ่งสองสาม
ใส่ตัวใส่ตัว
น่ารัก โอเคค่ะ แล้วก็ อะไรคะ โอเค
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกสนุกอะค่ะ
สนุก จริงค่ะ โอเคค่ะงั้นก็วันนี้อวยพรได้ไหมคะอวยพรวันคริสต์มาส
อวยพรวันคริสต์มาสนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่มวันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์นะคะ วันนี้ก็ พี่ก็ได้มาโบสถ์ใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับ สว่างดี
สว่าง สว่างนี่ หมายความว่าไงคะ
ฮะ มันรู้สึกเป็นสว่างสว่าง สดใสดีครับสดใสดีสนุกดีครับพิธีกรก็สวย
แน่นอนค่ะนี่แน่นอนค่ะ
ไม่ถ่อมตัวเลย
ไม่มี โอเคค่ะ อันนี้ก็คือตัวตึงนักดนตรีบทเรานะคะ ก็
ตัวตึงหนังยางตึงๆ
เออ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ ใช่เลย
พี่แก่แล้วพี่
โอเคค่ะ ก็อยากจะฝากอะไรถึงวันคริสต์มาสนี้นะคะ แบบอวยพรหรือว่าอะไร
ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เศร้ามากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับวันคริสต์มาสนะครับ ปีนี้เป็นปีอะไรที่อลังการนะครับ คนมามากเลยแต่ มีอะไรจะบอกครับ วันนี้ผมไลฟ์สดเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเศร้าครับเรื่องเศร้าครับ
ทำไมอะคะ
รู้สึกว่าคอมเมนต์มาไม่มีเสียงแล้วทีม media ผมเดี๋ยวโบยให้ทีม media ไม่มีใครเช็คให้ครับ ได้ภาพ2 ชั่วโมงครับ แต่เขาบอกว่าไม่มีเสียงผมก็ยังไม่ได้เช็คเลยครับ เป็นอะไรที่ sad มากเลย ไม่ไหนครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงมีไหมเห็นคอมเมนต์มาก็ยังไม่ได้เช็ค ของพี่กบไลฟ์ส่วนตัวนะครับ ไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คเลย แต่ว่าถ้าไม่มีเสียงนี่เป็นเรื่องอะไรที่เศร้ามากเลยเพราะว่าโอกาสดีๆอย่างนี้แล้วก็ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับพลาดเลยครับให้ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีครับ อาจารย์บอกว่าให้มีสันติสุข <laughs> ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจมส์สวัสดีค่ะนักข่าว
ครับ
พี่เป็นนักข่าว วันนี้หนูมาสัมภาษณ์นักข่าวนะคะ
อ๋อวันนี้ก็ มาขอบคุณพระเจ้าครับที่มีโอกาสได้มาที่บุรีรัมย์ เกือบมาไม่ได้แล้ว พอมาแล้วก็มีงานทำครับดีครับรื่นเริง <laughs> รื่นเริงมีงานทำได้ถ่ายรูปเห็นรอยยิ้มทุกคนก็มีความสุขแล้วครับ
เออนะคะวันนี้คริสต์มาสปีนี้อยากมี เอ้ย มีอะไรมีอยาก
อะไรนะ
<laughs> มีอะไรอยาก ฝากไหมคะ
ฮะ
มีอะไรอยากฝากกับทุกคนไหมคะ
ก็ฝากอะไรเหรอ
แบบพวกอวยพรวันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยได้
ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะฮะ ขอให้พระเจ้าอวยพรมาอย่างยัดสารแน่นพูนล้นครับทุกคนครับขอบคุณครับ
อาเมน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนนึก ประทับใจอะไร
นึกก่อนนึกก่อน Okay. Hello, what's your name?
My name's Archie.
Oh, okay, so today you have come here to Christmas party.
Yes.
What do you feel with this Christmas party?
I love it.
Wow, love it เลยนะคะ ก็น้องก็รักเทศกาลนี้มากนะคะ ก็ Are you enjoy with food?
What?
Are you enjoy with food?
Food?
Food? อาหารค่ะ
Yes.
Yes โอเคค่ะ ก็ นี่ค่ะอวยพรวันคริสต์มาสเป็นภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ มองกล้องได้ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ อ๋อโอเค โอเค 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 What do you want to tell others about Christmas Day?
I don't know.
ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ Thank you. สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมากจ้าสวยเสียงดีมากๆเลยพระเจ้าอวยพรนะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่า วันนี้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษแล้วคะ
ประทับใจทุกอย่างเลยจ้าที่เป็นอยู่ในคริสตจักรประทับใจทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่ไม่ดีดีทุกอย่างจ้า
อาเมนค่ะ
อาหารก็อร่อยนักร้องก็เสียงดีการแสดงก็เลิศค่ะ
อาเมนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับ
ก็ ชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อชื่อตุ้ยครับ
เป็นคนเกาหลีหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นคนไทยเนี่ยครับคนอีสานบ้านเรานี่แหละครับจะไปอยู่เกาหลีครับ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่ได้มาคริสต์มาสรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับมาวันเกิดพระเยซูครับรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกหรือว่าอวยพร ในวันคริสต์มาสไหมคะ
ก็อวยพรทุกคนครับที่มาในงานนี้ก็ให้ ได้รู้จักกับพระเยซูที่แท้จริงว่าวันนี้เป็นวันอะไรคือวันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นวันซานตาคลอสแจกของขวัญนะครับแต่เป็นวันเกิดของพระเยซูเรามาฉลองวันเกิดพระเยซูด้วยกันครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เออหนูอยากสัม อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่ได้มาวันคริสต์มาสก็รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากอบอุ่นมากความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นดีใจนะคะที่พี่น้องหรือว่า ทุกท่านที่ได้รับเชิญมาในงานโต๊ะจีนวันนี้มีความสุขมากอาหารอร่อยมากแล้วคนมีแต่สันติสุขค่ะขอบคุณพระเจ้าอยากให้มีอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ
แล้วมีอะไรอวยพรในวันคริสต์มาสไหมคะ
ใครอยากจะอวยพรวันคริสต์มาส มีไหมคะก็ ช่วยกัน
ค่ะ ก็สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ ก็ขอให้พี่เลี้ยงได้เจอคู่พระพร อาเมน
ค่ะก็วันคริสต์มาสนะก็ขอให้ทุกคนนะคะชาวคริสต์หรือไม่คริสต์ก็ตาม <laughs> มีความสุขนะคะก็ชื่นมีสันติสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีนะคะในช่วงบรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ประสบความสำเร็จและคนที่เดินทางก็ขอความปลอดภัยและสวัสดิภาพทุกๆคนนะคะมีในทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะเดวิดอยู่ไหนคะเดวิดให้เดวิดอวยพร เดวิดอวยพรหน่อย
Hello, may I interview you?
Sure. What do you want to know?
What's your name?
David.
How do you feel about coming Christmas party today?
Oh, it's good fun. Yeah, I enjoyed it very much. I came last year also. It was good.
Okay.
I come back for this too. I want to get my present.
Oh, okay.
You see all these beautiful ladies.
Beautiful ladies มีแต่คนสวยนะคะ โอเคค่ะ What do you want to tell like the blessings about Christmas? Blessing word. Blessing word.
ไม่ได้ยินอะไร พูดอะไรไม่ได้ยิน
Okay. Blessing word. Like, what do you want to tell everyone about Christmas?
About Christmas.
Yes. Like happy or Merry Christmas.
Oh, it's the best time of the year. And especially in America, Christmas is the biggest holiday. Everybody likes Christmas to have a tree and the birth of Jesus, and everybody go to church. In America, the same here. Not everybody, but a lot of people. So
ก็
very good.
ก็วันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ในอเมริกาก็จะมีคนเฉลิมฉลองเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ ขอบคุณค่ะ
Okay.
Thank you.
Okay, you're welcome, DJ.
Merry Christmas.
ทุกคนมีความสุขนะคะ